แม่ตะเคียนให้โชคแก้บนชุดไทยให้เลขนี้ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สาวโรงงานเดินทางมาแก้บนตะเคียนวัดดังนะคะหลังจากถูกหวย สองตัวตรงๆวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะนักเสี่ยงโชคยังคงเดินทางมาหาเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องนะคะยิ่งใกล้วันหวยออกโค้งสุดท้ายแล้วนะคะยิ่งมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ หนึ่งในผู้ที่มาขอโชคนั้นก็คือนางใจดีสิริมูลสารอายุห้าสิบห้าปีนะคะสาวโรงงาน อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดจังหวัดสมุทรสาครนะคะได้นำชุดไทยโบราณสบายเฉียงห้าชุด นำมาถวายให้กับแม่ตะเคียนทองนะคะพร้อมกับเผยว่าที่มาแก้บนเพราะได้รับโชคถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวตรงๆเลยนะคะหมายเลขเก้าเจ็ดจำนวนสิบใบนะคะ ได้รับเงินประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ เมื่องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โดยก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกนะคะได้มากราบไหว้แม่ตะเคียนนะคะแล้วก็ขอโชคนำแป้งมาถูที่ต้นตะเคียนนะคะแต่ว่าเธอบอกว่าไม่เห็นเลขนะคะจึงซื้อประทัด หนึ่งพัน นัดมาจุดถวายแทนนะคะเธอเห็นตัวเลขเก้าเจ็ดนะคะจึงบ่นไว้ว่าหากได้โชคจะซื้อชุดไทยมาถวายห้าชุดนะคะ จากนั้นเธอก็เล่าว่าเธอไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงในวัดนะคะได้เลขเก้าเจ็ดมาหนึ่งชุดสิบใบนะคะ พอวันหวยออกนั่งดูทีวีถ่ายทอดสดปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ดมาจริงๆนะคะเธอเฮลั่นเลยนะคะแล้วก็นำไปขึ้นเงิน และก็ยังมาบนแก้บนไม่ได้นะคะรอจนกระทั่งโควิดทุเลาลงเธอจึงมาแก้บนนะ โดยการนำชุดไทยจำนวนห้าชุดมาถวายตามที่สัญญาไว้นะคะ สำหรับในครั้งนี้นะคะเธอจาก เธอเปลี่ยนจากการจุดประทัดมาเป็นเขย่าเซียมซีแทนนะคะพร้อมกับบนไว้ว่าหากครั้งนี้ได้รับโชคจะซื้อชุดไทยพร้อมเครื่องประดับชุดใหญ่มาถวาย พร้อมกับนำละคร รำชุดใหญ่มาถวายให้อีกด้วยนะคะก่อนที่จะทำการเขย่าเซียมซีนะคะ หล่นมาสามครั้งนะคะเธอเธอเขย่าเซียมซีสามครั้งได้เลขหนึ่งสี่ ได้เลขเจ็ดแล้วก็เลขสองสามนะคะ จากนั้นนะคะเธอก็ไปหาซื้อตามแผงลอตเตอรี่ต่างๆนะคะ โดยเธอหาซื้อเลขหนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสองสาม สี่สองสามเป็นต้นนะคะก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับเลขเด็ดในงวดนี้นะคะมาตามสัญญานะคะเลขรัฐบาลนะคะ เลขกระแสแรงนะคะงวดนี้เขาให้นี่เลยนะคะ เด็ดของเขาคือสองหกหนึ่งนะคะสองหกหนึ่งนะคะ ท่านไหนที่ชอบตัวเลขน้อยๆนะคะก็นี่เลยนะคะ วิ่งกันฝุ่นตลบเลยนะคะก็คือมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ งวดที่ผ่านมานี้เข้าไปนะคะเจ็ดกับหกนะคะ เลขหกกับเลขเก้านี่เขาบอกว่าตัวเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะงวดนี้เขาให้นี่เลยนะคะ เจ็ดกับหกนะคะชอบชอบส่วนตัวสองหกแปด สามหกเจ็ด สองหกหก สองห้าหก แล้วก็เจ็ดหกสี่นะคะ ตามมาด้วยเงินเทวดานะคะ ด้านบนนะคะเด่นสี่นะคะ ก็จะมีศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์นะคะห้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ดนะคะด้านล่างแปดนะคะ แปด สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ สี่ ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า แปดนะคะ เลขลุงแป้นนะคะงวดนี้เขาให้แปด สาม หนึ่งนะคะสาม หนึ่ง แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์นะคะแล้วก็สาม สาม ห้าแล้วก็เก้า สาม เก้านะคะ สิบเลขขายดีนะคะมีแปด เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง แปด ห้านะคะแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก สอง หก ห้า เก้า หก เก้านะคะ นี่คือของแม่จำเนียรนะคะ บิลเงินสดงวดนี้นะคะเขาให้มาห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด แล้วก็สี่ หนึ่ง สี่ แปด หก หนึ่ง หก เจ็ดนะคะ หนุ่มตาคลีนะคะฟันธงศูนย์ แปด เก้านะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์นะคะชุดรองคือศูนย์ หก แปด ห้า สอง แปด หก หนึ่ง แปดนะคะ ชุดเบิ้ลเขาหนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สอง แปด หก หก แปดแล้วก็เก้า แปด แปดนะคะ งวดนี้ วิ่งกันให้มาราธอนเลยนะคะก็คือแปดนะคะ เลขเด็ดคำชะโนดนะคะงวดนี้เขาให้สอง หก แปดนะคะแล้วก็แปด หนึ่งนะคะสอง หก แปดแล้วก็แปด หนึ่งนะคะ นี่คือเลขเด็ดสำนักดังนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอท่านรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ